รายได้ ก็ได้มีการเปลี่ยนเอาพรชัยทาธิสาลงมานะครับเป็นตัวจ่ายเป็นตัวเซตใหม่
ครับ ครับ
ก็ต้องดูกันนะครับ ว่าจะทันการหรือเปล่าการแก้เกมของคุณชันชัยจินดาพล
ก็ในเซตที่สามนี้นะครับทาง เชียงรายวีซีนะครับได้เอาทาง พรชัยนะครับได้ลงมาเล่นเป็นตัวเซตแล้วนะครับแล้วก็ เอาอัครเดชนามโนรินนะครับลงมาเล่นหกคนแรกเลยนะครับ ก็เครื่องเริ่มร้อนนะครับ ก็ต้องมีการ
ต้องดูกันนะฮะ
ครับมีการปรับเปลี่ยน
คนที่ทำแต้มอย่างแมตช์ที่แล้วอย่างสุทัศน์มีแก้ววันนี้ก็ทำไม่ออกนะครับนพพรจันทิมก็เช่นกัน
ผู้เล่น ครับ
สราจิตเจริญสุขจะ เสิร์ฟ แต้มแรกของเซตที่สามครับของนครสวรรค์ครับ อรรถพลรับไว้ได้ แต่ตีครับปลายมือยังกลับมาเก็บได้ครับ เซตส่งไป ตีอัดบล็อกเลยครับแม่ตีสะบัดสะบัดนะครับสำหรับสุรเชษฐ์สะทองหวัง หมายเลขสามนะครับ แต้มแรกเป็นของนครสวรรค์หนึ่งศูนย์ครับ อันเดอร์โด่งไว้แล้วครับ นพพรตีโอ้โหไปไหนไกลเลยนะครับ
ครับ อัครเดชครับหมายครับ
อัครเดชนะครับอัครเดชนามโนรินตีสักไกลเลยฮะ สองศูนย์ครับนครสวรรค์นำ
บอลแรกยังไม่เข้าตัวเส้นนะครับของเชียงราย
เอาละครับเข้ามือเสร็จแล้วได้ตีแล้วครับนี่นะครับ มนตรีพ่วงสิทธิ์เปิดไม่ได้เลยครับลูกตีของหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเกรียงศักดิ์นาริน ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสอง ในเซตที่เชียงรายจะแพ้ไม่ได้แล้วมีอะไรต้องใส่มาให้หมดเพื่อเอาเซตนี้ให้ได้ครับ ตีออกอีกครับ ทางด้านนครสวรรค์นะครับ คะแนนเป็นสองเท่า
สมพร วรรณประภาตีออกไปเองนะครับ
เกรียงศักดิ์นาริน จะเสิร์ฟแต้มสองเท่านะฮะ เสิร์ฟยาวครับ นครสวรรค์นำสามต่อสอง เกรียงศักดิ์เปลี่ยนออกไปเลยครับ
บอลเสิร์ฟไม่มีหลักเลยนะครับวันนี้
นครสวรรค์จะเสิร์ฟโดยอานนท์ใจไทยสงฆ์ครับ แล้วเข้ามามือเซตยกสูงตีอัดบล็อก ทันหรือเปล่าครับไม่ทันนะครับสามเท่ากัน พยายามจะไล่เก็บมาแล้วนะครับก็ไม่ได้มันไม่กลับเข้ามาครับ
ครับ เป็นเป็นการตบของอัครเดชครับ
อัครเดชนามโนรินนะครับนพพรจันทิม เสิร์ฟยาวออกไปครับ นครสวรรค์นำสี่ต่อสาม สุรเชษฐ์สะทองหวัง พลิกเน็ตข้ามมาครับ ตีดังดักรับไว้ได้เอาละครับเซตส่งมาให้สมพรตีบล็อกเอาครับ ตีอ่ะบล็อกแล้วก็บล็อกออกไปครับได้แต้มครับนครสวรรค์นำเป็นห้าต่อสาม <laughs> มนตรีบล็อกได้นะ บล็อกถูกนะครับแต่ว่าแม่มันความแรงของลูกมันก็ออกนะฮะ
ครับ ครับเรียนอยู่ด้วยกันซ้อมอยู่ด้วยกันครับ
เสิร์ฟติดได้ครับ สุรเชษฐ์สะทองหวังนะครับ เปลี่ยนเอามนตรีพ่วงสิบลงมาแทนตัวรับอิสระ กระเด็ด
ครับวันนี้ เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ครับต้องนั่งรถ
เอา
นะครับ จากเชียงใหม่มาที่ขอนแก่นเพื่อมาช่วยทีมเชียงรายนะครับ
เชียงใหม่มาขอนแก่นนี่มีรถเมล์ตรงนะฮะแต่ก็หลายชั่วโมงนะฮะโอ้โหต้อง
ครับ ครับใช่ครับ
เป็นแปดชั่วโมงได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ตีโค้งยาวออกครับ อรรถพลสอนดีครับ
อ่าวันนี้เป็น คงไม่ใช่วันของเชียงรายนะครับวันนี้
สมพรวรรณประภา เสิร์ฟออกอีกครับ เป็นห้าต่อเจ็ดครับเชียงรายวีซีไล่มา แล้วก็เชียงรายจะเสิร์ฟโดยมนตรีแหวนประดับ ห้าต่อเจ็ดนะครับสกอร์ เอาปลายปลายมือเลยนะฮะ อรรถพลตีรับ ยังอยู่ครับ ตีเร็ว ได้แต้มครับ หกต่อเจ็ดครับ เกรียงศักดิ์
นาริน
มนตรีแหวนประดับ ตบยาวครับเจ็ดเท่ากัน สมพรตีออกนะครับ ครับเข้ามาที่มือเซตครับ under ไว้ ได้ตีฝังเรียบร้อยเลยครับ แปดต่อเจ็ดเวลานอกเทคนิคครับสนั่นอ้นเกตครับ ตีได้แต้มครับ
ดูภาพช้านะครับ สนั่น ตีเป็นตำแหน่งสี่ครับแม่มนตรีแหวนประดับ เตรียมที่จะพุ่งไปเกี่ยวบอลแต่ว่าไปไม่ทันนะครับ
จังหวะขึ้นตีของ สนั่นเนี่ยเหมือนกับดึงหนึ่งจังหวะเลยนะ
สนั่นเป็น
แกขึ้นแกขึ้นไปแกกระโดดขึ้นไปก่อนมือแกจะไม่แกยังไม่ออกมือ
ครับ
แล้วก็ ยกมา
เป็นการเป็นการตีโดยข้อมือ
ฮะฟึบเดียวนะ
ครับ
ตัวบล็อกก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่สราจิตเจริญสุขนะครับ
ครับ ถือว่าวันนี้ทางนครสวรรค์ได้เปรียบนะครับเพราะว่าทางสรัญจิตนั้น เป็นตัวจักรสำคัญในการที่จะจ่ายบอลให้กับ สมพรแล้วก็พงเพชร แล้วก็สนั่นนะครับในการที่จะเลือกตีได้ง่ายแล้วก็ ไม่เจอบล็อกที่ สีมือนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็น คนที่ ช่วยทีมได้เยอะนะครับสำหรับสรัญจิตเจริญสุข
มีทางฝั่งเชียงรายนะครับ คุณชาญชัยจินดาพลเสื้อสีแสดนั่นแหละครับ มีอาจารย์สันเพชรพันค้า
ครับ หลังจากที่เชียงรายครับ
ของนครสวรรค์
ชนะชลบุรีที่สนามภูเก็ตโอ้โห นะครับก็ กลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเชียงราย หลังจากนั้นก็มาแพ้ให้กับ นครราชสีมานะครับสามต่อสองเซตที่สนามเชียงราย
ในประเภทชายนี่ก็เลยคู่ขี้กลายเป็นสามทีมนะครับที่มีโอกาสนะฮะก็คือชลบุรี
ครับ ครับ
อีเทคแอร์ฟอร์สนะครับนครสวรรค์และก็เชียงรายวีซีนี่นะครับ ได้ปลายนิ้วครับ ปลายนิ้วจริงๆอรรถพลสอนดีได้ตีโค้งออกไปครับ เป็นลูกทัช แปดเท่ากันครับ
บอลทัดพงเพชรนำขุนทศออกไปนะครับ นี่พงเพชรรู้นะครับรู้ตัวแล้วก็ยิ้มนะครับ
อ้าวเสิร์ฟพลิกเน็ตข้ามาครับ มนตรี อานนท์ตีอัดบล็อกไปเลยบล็อกได้บล็อกไปครับอานนท์บอกว่าหนักสักอย่างครับอัดเปรี้ยงเข้าไปเลยครับ
วันนี้บล็อกของเชียงรายไม่ดีนะครับไม่สามารถบล็อกลูก น่าจะได้คะแนนก็ ไม่ได้นะครับ
เก้าต่อแปดนะครับหงเพชรเสิร์ฟได้ตีโอ้โหเน่งๆเลยครับ สิบเอ็ดนะครับเกรียงศักดิ์นาริน
ครับ
เก้าเท่ากัน
เชียงรายต้องมีเสียงมากกว่านี้นะครับในการที่จะ ดึงความมั่นใจกลับคืนมา
ดูครับ สราจิต เซต ให้บอลบีหลัง แล้วก็ อานนท์ก็ตีเน่งๆเลยครับสราจิตเสิร์ฟครับนำสิบต่อเก้า บล็อกได้ลองไว้ บล็อกอีกทีหนึ่งแต่ว่าลูดลงครับ สุรเชษฐ์สะทองหวัง บล็อกได้นะครับแต่ว่า ความแรงนะครับ
นพพรจันทิมนะครับหมายเลขสิบ ตีโค้งหลัง
แต้มกระโดดไปเป็นสิบเอ็ดเลยนะฮะ
ครับ
สิบเท่ากันนะฮะ ออกไปครับอานนท์ตีออกนะครับ
อ่า สรัญจิตจ่ายบอลสวยนะครับเมื่อสักครู่
สิบเอ็ดสิบ
โล่งนะครับ
เชียงรายนำสิบเอ็ดสิบครับ เสิร์ฟต่อครับเข้ามามือเซตราจิต ตีลูกนี้ยังอยู่ครับขุดขึ้นมาได้ เซตข้ามมา อรรถพล มนตรี โอ้โหลูกนี้เซตไปให้ใครตีไม่ทราบนะฮะเรียบร้อยเลยครับ
อ่า เสร็จล้นมาด้วยครับอ่า
นพพรจันทิม ตีและอายเลยฮะ บอกเขาไม่ได้ให้ฉันนะ
<laughs>
แต่มันมาเองค่ะ
ครับ อ่า
แต่ตอนนี้ไหลมาทางด้านเชียงรายครับสิบสองสิบนี่ไล่มาเป็นสิบเอ็ดสิบสองครับ
อ่าสุรเชษฐ์
สุเชษฐ์สะทองหวัง สิบเอ็ดสิบสองครับ
อ่าขึ้นอ่าครับขึ้นบอลซี่สวยมากครับ
ดูครับบอลซี่ ยังไม่เสียนะครับมนตรีไปเกี่ยวมา อานนท์เอาข้ามไป น่าอัดบล็อกเลยฮะ
อ่า ครับ
ลูกตีของหมายเลขแปดครับ อัครเดชนามโนริน สิบสามสิบเอ็ดครับ เชียงรายวีซีนำ มีการเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลขเก้าลงมาเอาหมายเลขสิบออกหมายเลขสิบนพพรไปพัก
เอาละครับ อ่า
เอา
ชินกร
ชินกรนะครับหมายเลขเก้าชินกรอินเพชรครับ อินทรเพชรนะครับ เอ้าเสิร์ฟพลิกเน็ต ตีรูดบล็อก ยังอยู่ครับบอลสามอรรถพลตีบอลโค้งมนตรีรับไม่ได้ ราจิตจ่ายไป แม่ มันติดเด็ดไปหน่อยครับ สิบสี่สิบเอ็ดเลยครับเชียงรายวีซีสนั่นต้องต้องเบี่ยงตัวเลยเล่นเลยนะฮะไม่งั้นมันเข้าไปเน็ตนะฮะดูครับ
ใช่ครับบอลมันพุ่งจะเข้าตาข่าย
ได้แต่มาครับเป็นสิบสอง สิบสี่ครับนครสวรรค์ ลูกตีเร็วของสะบัดตีของ สนั่นอ้นเกต หมายเลขแปดนี่อัครเดชนามโนรินครับ บล็อกได้ครับอืมพงเพชรสะใจเลยครับ บล็อกลูกตบของมนตรีแหวนประดับบอลเร็วของมนตรี นี่ครับ
อือหือครับแหมพงเพชร เล่นตำแหน่งเดียวกันเขาจะรู้กันครับ
บอลเร็วเหมือนกันครับสิบสาม
ใช่ครับ
สิบสี่ครับ โอ้ยตบลูกนี้สิบห้า สิบสามครับเชียงรายหนีไปอีก อรรถพลสอนดีเริ่มจะเข้าฝักแล้วครับ เริ่มออกอาวุธด้วยการตบแล้วครับอรรถพลสอนดีหมายเลขสิบหกของเชียงรายวีซี สิบห้า สิบสามนะครับ โอ้ยออกนะครับแต่ว่าเป็นลูกทัช โอ้ตีออกไปแล้วนะครับแต่ว่ายังโชคดีไปโดนมือของผู้เล่นเชียงรายครับ สิบสี่สิบห้า สมพรบรรณประภา บอลพุ่งมาอัธพล อัธพลตี บล็อกแล้วก็เลยไปด้านไกลนู่นครับด้านหลังไปสิบหก สิบสี่ครับ technical timeout
เอาละครับ ในเซตที่สามนี้นะครับทางเชียงรายวีซีนั้น เปลี่ยนเกมรุกใหม่นะครับได้รุกอย่างหลากหลายมากขึ้น ดู
จากการเปลี่ยนมือเซตนะครับเอาจากชัยนรงค์ด้วงทองหมายเลขสามมาเป็น
ครับ
พรชัยทางที่สามหมายเลขสี่
ครับ
ทำให้นำอยู่นะครับ
ก็ ถ้าเกิดเชียงรายชนะในเซตนี้นะครับก็ต้องมีการแข่งขันในเซตที่สี่นะครับ แล้วก็วันนี้ทาง เกมรุกของทางอรรถพลสอนดี นะครับนะครับเริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับว่า มีได้คะแนนจากอรรถพลบ้างนะครับแล้วก็ทาง อัครเดชนามโนรินนะครับ เริ่มมี กำลังใจมากขึ้นนะครับสำหรับเชียงรายวีซี ก็ส่งชินกรนะครับมาเน้นเกมรับนะครับ วันนี้นะครับกองเชียร์ทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ ยังนั่งชมอยู่ในสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับมันมีการแข่งขันทั้งหมดสองสนามนะครับอีกสนามหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มีการแข่งขันสองคู่เช่นเดียวกันนะครับทีมหญิงก็เป็นสุพรีมนครศรีธรรมราชพบกับศรีสะเกษนารานะครับ ส่วนคู่ที่สองชัยภูมิพบกับอุดรธานีนะครับ
ทางด้านเชียงรายเสิร์ฟเสียเองครับนครสวรรค์ได้แต้มมาฟรีๆหนึ่งคะแนนครับเป็นสิบห้า สิบหกครับ นครสวรรค์กลับมาเสิร์ฟโดยสนั่นอ้นเกต เบี่ยงตัวรับ สลับมาตีครับ เป็นลูกบีทับนะครับ อรรถพลสอนดีครับได้แต้มสิบเจ็ด สิบห้า
เป็นการจ่ายบีทับนะครับ
อือหืออรรถพลรับไม่ได้ พรชัย ยังอยู่ครับยังอยู่ under ไว้ โอ้โหลูกนี้ ตีดึงจังหวะเลยนะครับอานนท์ใจไทยสงฆ์ รอให้ตัวบล็อกเนี่ยตกมาก่อนถึงจะตีนะครับดู
ครับ อ่าอานนท์ตีโอ้โหหันหน้าไปอีกทางหนึ่งครับแล้วก็ตีฉีกตำแหน่งสี่
ตามอยู่แต้มหนึ่งนะครับ นครสวรรค์จะเสิร์ฟโดยพรชัยอัธพงเพชรครับโดยพงพงเพชร ยังขุดขึ้นมาได้ครับเอาละครับ แต่ข้ามโอ้ยสิบหกสิบเจ็ดเท่ากันครับโอ้โหอานนท์
บอลห่างตะข่ายนะครับเชียงรายไม่
เป็นลูกแก้ไขแล้วอ่ะ
ถอยนะครับเป็นลูกแก้ไขไม่บล็อกด้วยแล้วก็ไม่ถอยมาที่จะรับบอลนะครับ
พงเพชรนามขุนทศ
ยืน
ไม่ใช่ถ่วงเวลาครับก็รอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับจากกรรมการ
ครับ กำลังถูพื้นอยู่นะครับเพราะว่าเหงื่อนักกีฬาเมื่อสักครู่
ยกบอลสูงตีติดบล็อกครับ อานนท์บล็อกได้ครับ อัคเดชโดนบล็อกนะฮะลูกตบของเขา นครสวรรค์ขึ้นนำได้ครับสิบแปด สิบเจ็ดเป็นครั้งแรกที่นครสวรรค์ขึ้นนำในเซตนี้นะครับ พงเพชร อันเดอร์ ตบติดบล็อกครับ นพพรอีกทีครับนพพรอีกทีหนึ่งตียาว แต่ว่าเป็นลูกทัชครับ นพพรจันทิม สิบแปดเท่ากัน
ครับดูภาพช้านะครับ โอ้โหนพรตีบอลลงพื้นลงไปครับ
กดลงไปเลยนะฮะ อือหือ พงเพชรอาสนันครับสนัน เป็นออฟเป็นสุรเชษฐ์สะทองหวังนะครับกระโดดขึ้นไปรอก่อนเลยแล้วมือเซตก็ส่งมาให้
ครับ ยัดใส่เลยครับแม่เต็มเต็ม
สรานจิตเจริญสุขสิบเก้า สิบแปดโอ้คู่นี้คู่ขี้สูสีครับ ในแต้มในเซตนี้ ตบทะลุบล็อกได้ครับสวยงามครับ
อ่า สมพรกับสุรเชษฐ์บล็อกคู่นะครับแต่ว่าอัครเดชตีผ่าบล็อกลงไปได้
สิบเก้าเท่ากันครับ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนตัวเซตเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหตอนนี้ แต้มต่อแต้มนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า เอาครับมาดูว่าเชียงราย จะตามคืนไปได้อีกหรือเปล่าตามมาได้ทุกที อานนท์ใจไทยสงฆ์ นำยี่สิบ สิบเก้านะครับ พรชัย ตีดีนะครับ สี่บอลไปแล้วครับ เป็นการพาบอลด้วยนะครับยี่สิบเท่า บอกยากเลยครับคุณ
ครับ
ธีรศักดิ์ครับ
ครับในเซตที่สามนี้คือถือว่ากระพริบตาไม่ได้ครับขณะนี้
นพพร
โอ้โห
มันจะไปเสียก็เพราะตรงนี้นะครับ
ครับ
แม่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
ครับ ถ้าทีมใดเสียสองคะแนนติดต่อกันถือว่าอันตรายครับ
ครับอยู่ที่ว่านครสวรรค์จะทำได้หรือเปล่าสุรเชษฐ์สะทองหวัง อ่าก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับลูกนี้ ตีติดบล็อก ยี่สิบสอง ยี่สิบเอานะครับนี่ครับจับได้สองแต้มแล้วครับ
ครับ
เรียกเวลานอกเลย
อัตพลพยายามตีฉีกมุมในนะครับแต่ว่าไปตีหักข้อนะครับก็ถือว่าโดนล็อก
ติดมือของทางด้านหมายเลขสิบพงเพชร
ครับ ครับ
นิดเดียวครับ
เป็นการเรียกเวลานอกของเชียงรายวีซีครับ ก็ถือว่าวันนี้ถ้าเกิดนครสวรรค์ได้สามคะแนนเต็มนะครับก็
จะไปเท่ากับชลบุรี อีเทค แอร์ฟอร์ส
ครับก็จะมีสิบแปดคะแนนเท่ากันก็จะเป็นอันดับที่สองของตารางนะครับ ก็เชียงรายวีซีก็จะหล่นมาอยู่ที่สามนะครับมีสิบห้าคะแนน ก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเลกแรกนะครับ ที่ Volleyball ลีกอาชีพ มีการถ่ายทอดสดจากสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สุรเชษฐ์สะทองหวังครับ รับเข้ามาที่มือเซตครับพรชัย ตี เอายังอยู่ครับ โอกาสของนครสวรรค์ ตีครับยี่สิบสามแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ตั้งมือเดียวเลยนะฮะ
ครับ เป็นความเก่งนะครับเป็นความเก่งของสรัญจิตครับลูกนี้บอลจะล้นอยู่แล้วครับแต่ว่า สามารถใช้มือเดียวตั้งให้กับพงเพชร
สุรเชษฐ์ อัธพลติดบล็อก ยี่สิบสี่ครับเป็น match point แล้ว
โอ้โหครับวันนี้ทางเชียงราย
โอ้วันนี้ต้องบอกว่านครสวรรค์มาดีครับ
ครับ บล็อกดีด้วยนะครับ
บล็อกดีตบดีโดยเฉพาะสมพรวรรณประภานะครับ
ครับ ครับ วันนี้น่าจะเป็น man of the match ได้นะครับสำหรับสมพร
มนตรีแหวนประดับยังดึงจังหวะไว้ก่อนนะครับให้อีกแต้มหนึ่งครับ เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่แต่ก็จะเป็น match point อยู่ อาคเดชนามโนริน ยี่สิบสองครับเอานะครับ ยังมียังมีลุ้นอยู่นะครับยังมี
ครับ
มีการเรียกเวลานอกแล้ว
ยังมีอีก ครับ ยังมีลมหายใจอีกสองครั้งนะครับอีกสองคะแนนเพื่อยี่สิบสี่เท่ากันเอาละครับทาง อาจารย์สันเพชรต้องเรียกเวลานอกให้กับนครสวรรค์นะครับ เพื่อให้นักกีฬานั้น ออกมาพักผ่อนนะครับแล้วก็
มาทำสมาธิ
ครับ
นะฮะ
เปิดบอลแรกได้แล้วก็ปิดเกมนะครับให้ได้ในการที่จะเอาชนะเชียงรายวีซี
อาจารย์สันเพชรพันค้านะครับ
ก็ถือว่าเป็น ผู้ คว่ำวอร์ดอยู่ในวงการ Volleyball มานานนะครับสร้างทีม นะครับ โรงเรียนนวมินทร์มัชชิม ราชูทิศนะครับนครสวรรค์นะครับ
ลูกเสิร์ฟของเชียงรายครับอัครเดชนามโนริน ตามไปเก็บมาครับ เคาะ ตีได้ครับ มนตรีแหวนประดับเอาละครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ โอ้โห อีกแต้มเดียวดิวนะครับ ในขณะที่นครสวรรค์อีกแต้มเดียวได้แมตช์นี้ครับ เชียงรายอีกแต้มเดียวก็ได้ดิว
ครับ
ตี ดิวจริงๆครับตีออกครับ
โอ้โห
โอ้โหตามมาจากยี่สิบ มาได้สี่คะแนนเลยครับเซฟสี่
ครับ
match point นะฮะ
อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ดิวต้องสองแต้มนะครับ อัครเดช ธนจิตตีตีบล็อก อัธพลตี ขึ้นนำยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ครับโอ้โหกลับมาเป็นเชียงราย
ขึ้นนำครับ
มาได้ set point ครับ
โอ้โหสี่คะแนนติดต่อกันนะครับจากการเสิร์ฟของอัครพล
ห้าแต้มเลยนะฮะ
อัครเดชนามโนรินใช่ครับ
จากยี่สิบมาเป็นยี่สิบห้าเลยนะ
โอ้โห เป็นการเรียกวันนรกครั้งที่สองของอาจารย์สันเพชรครับ อ่าคะแนนเดียวทำไม่ได้ครับ เอาละครับมันจะเป็นหนังชีวิตดูเซตที่สี่หรือเปล่าครับ มาดูนะครับว่า อัครเดชจะเสิร์ฟทำคะแนนเซตนี้นะครับ ให้กับเชียงรายวีซีหรือเปล่าครับในเซตที่สาม
นี่นะครับความที่เป็นนักสู้ของเชียงรายนะครับ
ความมั่นใจของสนจิตนะครับน่าจะต้องจ่ายบอลให้กับ สมพรวรรณประภานะครับ
อัธพลสอนดีครับคนนี้
เอาละครับบอลแรกไม่เข้าด้วย โอ้โห
เป็นยี่สิบหก ยี่สิบสี่ครับเชียงรายกลับมาชนะได้ครับในเซตที่สามนะครับ จากที่เสียสี่ match point นะครับกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้ทำให้ต้องมีเซตที่สี่ครับ
ครับ สรุปการแข่งขันในเซตที่สามนะครับเชียงรายวีซีกลับมาชนะนครสวรรค์ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ครับ